สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ วันนี้เรามาชมสัปดาห์แห่งความสุขกันค่ะ เพราะว่ามีการกำหนดจากองค์การสหประชาชาตินะคะว่าวันที่ 20 มีนาคมของทุกปี เป็นวันแห่งความสุขสากลค่ะ ซึ่งสสสนะคะ แล้วก็ภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมเนื่องในวันแห่งความสุขสากลนี้เยอะเลยนะคะ ไปติดตามค่ะ
สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ของความสุขสากล เดือนนี้เป็นเดือนของความสุขสากลนะครับ
องค์การสหประชาชาติหรือ UN กำหนดให้ทุกวันที่ 20 มีนาคมของทุกปีเป็นวันความสุขสากล เพื่อให้ตระหนักถึงความสุขเป็นพื้นฐานของมนุษย์ ลองมาค้นหาความสุขที่จะรู้ว่าความสุขนั้นเกิดขึ้นได้ไม่ยาก ซึ่งมาหาคำตอบกันได้ในงานสัปดาห์ความสุขสากล 2024 ของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส และภาคีเครือข่าย ที่จัดในแนวคิด Happiness Connects ความสุขที่เชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน ซึ่งในรายงานความสุขโลกปี 2566 พบว่าประเทศไทยมีความสุขอยู่ในอันดับที่ 60 ของโลก เป็นอันดับ 2 ของเอเชียรองจากสิงคโปร์ โดยพบปัจจัยสำคัญที่ทำให้ระดับความสุขเปลี่ยนแปลงคือ ความเอื้ออาทรต่อกันในสังคม
สังคมเราเนี่ยจริงๆเป็นสังคมที่ระหว่างทางเนี่ยมันก็อาจจะมีความทุกข์ระหว่างทาง ระหว่างที่เดินทางปีนี้ปีก่อนๆโควิดนะครับแล้วก็มาเศรษฐกิจที่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆเราอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสังคมปัญหาต่างๆแต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีคิดเราได้ครับเพราะความสุขมันเป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นเรื่องอารมณ์ เพียงแค่เรารู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นเข้าใจชีวิตเข้าใจสังคมมากขึ้น แล้วก็เรียนรู้ที่จะส่งผ่านความสุขจากตัวเราไปสู่คนรอบข้างได้นะครับสังคมก็อาจจะสามารถที่จะมีความสุขมากขึ้นสามารถที่จะผ่านวิกฤตไปได้สามารถที่จะ พัฒนาสังคมและก็มีความสุขมากขึ้นได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สส.อยากเห็นครับ
สำหรับงานสัปดาห์ความสุขสากล เปิด8เส้นทางแห่งความสุขผ่านกิจกรรมกว่า 50 กิจกรรมที่ประกอบไปด้วย ความสุขจากการทำงาน ความสุขจากการทำจิตอาสา ความสุขจากการเรียนรู้ ความสุขจากการทำงานศิลปะ ความสุขจากการสัมผัสธรรมชาติ ความสุขจากการเคลื่อนไหวร่างกาย ความสุขจากความสัมพันธ์ และความสุขจากการภาวนา เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงความสุขจากผู้มีประสบการณ์ตรง นำพลังใจไปสร้างความสุขในชีวิตประจำวันได้อย่างยั่งยืน
ใน8เส้นทางนี้ก็จะมีหลากหลายนะครับตั้งแต่การทำงานบ้างศิลปะบ้างจิตอาสา หรือว่าภาวนาหลายเรื่องหลายงานเราอาจจะเป็นเรื่องที่เจออยู่แล้ว หรือว่าเป็นกิจกรรมที่เราเคยเห็นเคยรู้อยู่แล้ว แต่ว่าหลาย ๆ งานจะพาเราไปให้ได้ connect กับตัวเองมากขึ้น connect กับความสุขมากขึ้น มันก็คือเรื่องที่ต้องใช้เวลาในการทำแล้วก็ละเอียดกับจิตใจตัวเอง ละเอียดกับสิ่งที่ทำแล้วเราก็จะเจอครับแต่เส้นทางก็คือเป็นยกตัวอย่างขึ้นมาให้เราเห็นว่ามันมีทางหลากหลายครับที่เราจะไปเจอความสุขข้างในตัวเรา มีทางหลากหลายที่เราจะได้ไปเจอ มันไม่ใช่แค่ว่า
ซึ่งภายในงานเปิดสัปดาห์ความสุขสากล ได้ยกกิจกรรมฮีลใจให้เราได้ค้นหาความสุขของตัวเองใน 5 กิจกรรม ที่มีกิจกรรมบันทึกภาพแห่งความสุข กิจกรรมฝากเวลากับอาสากับธนาคารจิตอาสา กิจกรรมระบายสีใจไพ่ฤดูฝน กิจกรรม Happiness Aroma กลิ่นกับความสุข และกิจกรรม CMC ไขชีวิต ที่เชื่อมโยงตั้งแต่การมีชีวิต การใช้ชีวิต และการตายอย่างมีความสุข
ในเรื่องของความสุขเนี่ยกับความตายจริงๆแล้วความตายอาจจะเหมือนเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของสุดท้ายปลายทางเนอะอาจจะเป็นเรื่องที่บางคนจะรู้สึกเศร้าแต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะถ้าเกิดเราลองนึกถึงว่าในวันสุดท้ายอะค่ะของเราอะการตายดีของเราคือแบบไหนตรงนั้นนะคะมันจะสะท้อนไปถึงการใช้ชีวิตของเราว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขนะคะเพื่อที่จะทำให้กลับไปสู่การตายดีของเราได้อย่างเช่นถ้าเกิดเราบอกว่าการตายดีของเราคือการที่เราไม่มีห่วง ไม่ต้องการที่จะรู้สึกกังวลในเรื่องใดๆแล้วอะค่ะตรงนั้นน่ะเราก็กลับมาจัดการชีวิตของเราค่ะว่าให้เรารู้สึกว่าจะทำชีวิตของเรายังไงให้เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้เรารู้สึกว่าปลอดกังวลแล้วก็ทำทุกอย่างให้เหมือนกับเป็นวันสุดท้ายในชีวิตเราอะค่ะตรงนั้นนะคะก็จะทำให้เราอะมีความสุขได้ในทุกๆวันการตายดีในความคิดของเราคือสิ่งไหนเนี่ยตรงนั้นมันจะสะท้อนว่าคุณค่าในชีวิตของเราคืออะไรเพราะบางคนอาจจะบอกว่า ตายโดยที่ไม่ค้างคาใจ ไม่ติดค้างความสัมพันธ์กับใครตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เราก็กลับไปจัดการเรื่องความสัมพันธ์ของเราเนอะกับคนรอบข้างว่าตรงไหนที่เรายังติดตรงไหนที่เรายังรู้สึกว่าตรงนี้เราอยู่กับคนนี้แล้วมันยังเป็นแบบเป็นสิ่งที่มันยังเป็นความทุกข์ในปัจจุบันของเราอ่ะเราก็สามารถที่จะค่อยๆคลี่คลายสิ่งนั้นด้วยตัวเราเนอะแล้วก็กลับมาให้เราใช้ชีวิตกับคนรอบข้างได้อย่างมีความสุขมากขึ้นเมื่อนั้นเนี่ย
ความสุขสร้างขึ้นได้ง่ายๆ และเกิดขึ้นได้ในรอบตัว ในวันที่ 20 มีนาคมของทุกปี องค์การอนามัยโลกประกาศให้เป็นวันความสุขสากล เพื่อให้ตระหนักถึงความสุขเป็นพื้นฐานของมนุษย์ค่ะ ซึ่งการจัดสัปดาห์ความสุขสากล จะมีกิจกรรมผ่านทางออนไลน์และออนไซต์ ตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคมถึง 4 เมษายน ผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดได้ทาง Facebook ความสุขประเทศไทย และ Soul Connect Face
วันที่ 20 มีนาคมนะคะ เป็นวันแห่งความสุขสากลค่ะ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ถ้าใครยังไม่มีความสุขลองใช้โมเดลวันแห่งความสุขสากลนี้เป็นตัวอย่างได้นะคะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับ Health Connect ค่ะ